ค่ะ ช่วงนี้คุยกันบ่อยหน่อยนะคะ อาจารย์สนธิ
ครับครับ
<laughs> แล้วก็จะเกิดซ้ำๆที่ระยองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหลายต่อหลายเหตุการณ์ที่เราได้พูดกันไปโปรยให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันไป แต่ว่าเราจะคุยกันเคสล่าสุดนะคะสำหรับเรื่องของไฟไหม้นะคะที่มีการเก็บสารเคมี อาจารย์สิ่งที่เกิดขึ้นมันสามารถบอกอะไรเรายังไงได้บ้างทำไมมันถึงเกิดซ้ำซากแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ครับ คือคือตอนนี้ต้องต้องยอมรับว่าเดือนนี้นะคือ จนถึงบัดนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมต้นมาผมว่าเกิดสิบกว่าครั้งแล้วนะแล้วไฟ
ค่ะ
ค่ะ
ไหม้เนี่ยนะนะหลายๆที่ในโรงงานทั้งหลายเนี่ยตอนนี้เคสล่าสุดก็คือที่มาบตาพุดใช่ไหมที่
ใช่ค่ะ
มาบตาพุดแท้งนะครับที่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยผมมองอย่างนี้ผมมองว่ามันเกิดอุบัติเหตุนะก็คือพื้นที่ตรงลานถังเนี่ยนะก็คือเขาเก็บสารเคมีพวกเขาเรียกโพไลเอ่อ <coughs> เป็นเป็นเป็นสารเคมีพวกแก๊สโซลีนนะครับใช่ไหม
ค่ะ
นะครับไอ้ตรงนั้นนะซึ่งมันเป็นสารที่ไวไฟของเหลวไวไฟแล้วเก็บอยู่ในถังนะครับก็เข้าใจว่ามันมีเอ่อที่มีมีคนขึ้นไปทำงานอ่ะสี่คนนะนะที่ไปวัดแก๊สอ่ะนะ
ค่ะ
นะไปวัดว่ามันมีสารอยู่ในระดับไหนเนี่ยแล้วเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเกิดระเบิดขึ้นมานะครับ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเกิดประกายไฟฮะเพราะว่าสารตัวเนี้ย
อืม
นะครับสารตัวเนี้ยคือเป็นสารที่มันมีจุด จุดวาบไฟอ่ะนะต่ำมาก
อืม
ประมาณสักลบสิบหกนะติดลบนะครับ แล้วก็พอออกมาก็จะกลายเป็นแก๊สตอนนี้พอเจอประกายไฟก็เลยเกิดไฟลุกไฟไหม้ขึ้นมานะครับก็บาดเจ็บไปสี่คนนะแล้วเสียชีวิตไปคนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับนะที่เกิดขึ้นเนี่ยผมผมว่ามันมันเกิดจากเอ่อ เอ่อ ความไม่ระมัดระวังนะครับนะครับก็คือคือในคือตรงนั้นเองเนี่ยนะคือเขาบอกว่าเวลาจะทำอะไรเขาจะต้องเขาเรียกไฟพูฟอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยนะห้ามเกิดประกายไฟ
อืม
เวลาเข้าไปจะต้องมีจปวิชาชีพนะเขาเรียกเจ้าที่ความปลอดภัยนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องไปดูแลทุกขั้นตอนการทำงานและต้องมีการประเมินก่อนนะว่าก่อนจะเข้าไปเนี่ยต้องมี procedure ก่อนว่าเข้าไปจะต้องทำงานหนึ่งสองสามยังไง แต่แต่ผมว่าอันนี้เกิดจากความประมาทนะของคนที่เข้าไปทำงาน
อืม อื
นะครับ
อืมเป็น
ม
human error เหรอคะ
แล้วโรงงานนี้ปีหกสี่ก็ไฟไหม้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะถังแนบผ้านะอันนี้ก็เกิดจากช่างรับเหมาเข้าไปทำงานแล้วก็เกิดประกายไฟเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม ซึ่งซึ่งสาเหตุอาจารย์ก็สันนิษฐานน่าจะประมาณนี้ด้วยใช่ไหมคะที่อาจารย์พูดมาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นสาเหตุด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับอันนี้คือเกิดประกายไฟแน่นอนคือเกิดจากการทำงานไม่
อืม
ไม่ไม่ทำตามขั้นตอนนะครับ
อื
อืม
ม
ตามที่กำหนดไว้เนี่ย
ค่ะ
พอดีอย่างนี้พอดีโรงงานเนี่ยเขามีรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเขาเรียก อี ไอ เอ นะแล้วผมไปเปิดดูเนี่ยเขาบอกว่าโรงงานนี้นี่คือจะต้องมีทุกอย่างนะก็ก็คือจะต้องมี
ค่ะ
smoke meter ใช่ไหม gas detector จับหมดเลยนะจับควันจับความร้อนจับแก๊สทั้งหลายเนี่ยตลอด
อืม ค่ะ
ในในในทั่วพื้นที่เลยนะแล้วก็จะต้องมีน้ำสำหรับที่จะไปหล่อถังไว้เนี่ย นะครับแล้วก็ต้องมีหัวฉีดอย่างน้อยเนี่ยหก หกพันแกลลอนต่อนาทีนะนะสองสองเครื่องเตรียมไว้เลยนะ
อืม
ต้องมีโฟมอยู่ประมาณสามหมื่นลิตรเตรียมไว้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาจะเข้าไปจะต้องได้รับการฝึกอบรมเรื่องความปลอดภัยทั้งหมดอะไรทั้งหมดเนี่ย แต่เคสนี้พอเกิดขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าเรื่องเรื่องเรื่องคือทำงานหละหลวมนะฮะนะครับ
อื
อืม
ทำงานหละหลวม
ม
แต่พอหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยก็คือเอาโฟมไปดับไฟอะไรไปดับไฟก็เป็นไม่ได้แต่ว่าพอดับไปถึงเที่ยงวันนะเกิดปะทุขึ้นมาอีก
อืม
ใช่ไหมปะทุขึ้นมาอันนี้เขาเรียกโฟมหมดนะแสดงว่าแล้วก็ต้องไปประกาศเอ่อเอ่อภาวะฉุกเฉินนะนะระดับสองก็คือว่าการนิคมก็ต้องเข้ามาช่วยแล้วโรงงานต่างๆก็ต้องเอาโฟมมาช่วยมาอะไรแล้วก็
ค่ะ อืม
ค่ะ
แสดงว่าโรงงานเนี่ยนะคือเขาเตรียมโฟมไว้ไม่พอ
อ๋อ
นะตามที่ข้อกำหนดเนี่ยไม่พอฮะ
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วใช่ไหมอันนี้นี่มันก็คือสาเหตุเนี่ยก็เลยการใช้ดับไฟปาไปแปดชั่วโมงอพยพคนวันนี้มีคนเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเจ็บป่วยสาหัสเลยหกสิบเจ็ดคนนะ
อืม อืม
อาการหนักเลยนะ
อืมอืม
แสบหูแสบตาน้ำตาไหลแล้วก็
อืม
มีเด็กเล็กอายุแปดเดือนเม็ดเลือดแตกอ่ะเม็ดเลือดแดงแตกฮะ
ที่
โอ้โห
นะครับ
ตาใช่ไหมคะ
ครับที่ตาแล้วก็ในในเม็ดเลือดนี่ก็คือเม็ดเลือดแดงมันแตกหมดเลยของเด็กนะฮะนะ
อา
อืม
อ๋อ
น้ำตาไหลอะไรหมดเลยนะซึ่งอันตราย
อืม
ค่ะ
นะครับ
คือคือพอผลกระทบเนี่ยพอมันเกิดอุบัติเหตุซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยเกิดจาก
ครับ
human error ก็คือผู้ปฏิบัติการเองเนี่ย
อืม
หละหลวมไม่ปฏิบัติตามคู่มืออย่างเคร่งครัดแล้วมันความเสียหายทีนี้มันมันลุกลามเรียนถามอาจารย์แบบนี้ค่ะว่าในเมื่ออายกตัวอย่างโรงงานล่าสุดอย่างที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะคะก็เป็นโรงงานขนาดใหญ่มีระบบการการวางวางแผนในการป้องกันหรือว่าความปลอดภัยในการทำงานมาพอสมควรแต่มันก็ยังมีคนที่ไม่หนึ่งไม่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอันดับต่อมาเนี่ยแผนรับมือเมื่อเผชิญกับสถานการณ์อุบัติเหตุโฟมไม่พอและหลังจากนั้นเนี่ยผลกระทบต่อไปในวงกว้างถึงประชาชนตรงนี้ต้องมีคนรับผิดชอบด้วยหรือไม่ถ้าจะจะล้อมรั้วให้
ค่ะ
ครับ
มันมันรัดกุมกว่าเดิมค่ะอาจารย์มันมันต้องไปเริ่มตรงไหนอะคะ
คือคือคือโรงโรง ใช่ครับคือคือเอ่อท่าเรือไอ้มาบตาพุดแท้งเนี่ยก็คือเป็นบริษัทลูกของบริษัท เอส ซี จี นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่ง เอส ซี จี เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขามีการลงทุนมหาศาลนะแล้วก็เขาก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่างดีนะแต่แต่ว่าผมไม่เข้าใจทำไมโรงงานนี้เกิดมาสองครั้งเมื่อปีหกสี่ครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
และและอีกแบบนึงก็คือปีหกหกก็ได้รับรางวัลปลอดภัยดีเด่นเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
พอมาปีหกเจ็ดเนี่ยเกิดระเบิดอีกครั้งหนึ่งนะนะครับก็ผมมองเขาต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะซึ่งซึ่งเอ่อประธานของเขาเองเนี่ยนะ
ค่ะ
บริษัทเองเนี่ยก็บอกแล้วว่ายินดีชดเชยดูแลทั้งหมดนะครับทั้งผู้ที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ผู้ที่เจ็บป่วยในเยียวยาทุกอย่างนะครับนะครับเขาเขาก็ยินดีซึ่งเขามีการประกันภัยไว้โอ้หกหกร้อยกว่าล้านนะครับใช่ไหมประกันไว้เยอะนะครับ
เยียวยา อืม ค่ะ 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 แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย พอเรา พอ พอเราคุยกันแบบนี้ เรา เราเห็นข้อบกพร่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ สิ่งที่เราจะต้องนั่งกลับมาทบทวน สิ่งที่เราจะต้องทบทวน ทั้งมาตรการการรักษาความปลอดภัย
ครับ
แล้วก็อะไรต่างๆ จะต้องมีอะไรบ้างคะ อาจารย์หลังจากนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซาก
ครับคือ
ต้องใช้คำว่าแบบนี้
ครับ ซึ่งซึ่ง procedure ตรงนี้มันมีมันมีหมดแล้วนะคือในรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะจริงๆนะเขาจะต้องมีการทำการประเมินความเสี่ยงนะครับเขาเรียกประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยนะว่า
อืม
ถ้าเกิด worst case จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
นะตรงไหนเนี่ยมันมี จุดอ่อนมีจุดอ่อนไหวที่จะอาจเกิดระเบิดเกิดไฟไหม้หรือหรือวาล์วรั่วอะไรพวกนี้นะครับเขาจะต้องประเมินหมดทุกขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องมีแผนเผชิญเหตุนะครับ แผนฉุกเฉินนะครับ ว่าถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีใครเป็น commander ใครดูแล
อืม
ใครจะต้องเข้าไปจัดการอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ต้องมีมีแผนอพยพประชาชน อพยพคนนะนะออกไปนะอันนี้อันนี้เกิดไปแล้วเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างต้องพร้อมหมด แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือหน่วยราชการจะต้องเข้าไปบังคับนะต้องเข้าไป
อืม
อืม
ตรวจสอบอย่างเข้มงวด
ค่ะ
ผมเข้าใจโรงงานเนี่ยเนื่องจากว่าเกิดความไว้ใจกันนะเป็นโรงงานชั้นดีใช่ไหม
ค่ะ
อืม
อยู่ในแล้วก็ได้รับรางวัลความปลอดภัยดีเด่นอยู่ในมาบตาพุดโรงงานชั้นดี ก็คือการตรวจสอบเนี่ยมันหละหลวมจากหน่วยราชการนะผม
อืม
อ
มองอย่างนี้นะ
ื
นะครับ
ม
คือคือผมเข้าใจโรงงานนะทำทุกวันก็อาจจะเกิด human error
อื
ได้อะไรได้นะ
ม ๆ ๆเป็นอุบัติเหตุ
แล้วก็อุปกรณ์เพียงพอหรือไม่เพียงพอเนี่ยผมว่าหน่วยราชการเนี่ยโดยเฉพาะการนิคมจะต้องเข้าไปตรวจสอบไปดูแลนะครับทุกปีเนี่ยจะต้องมีการประเมินอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ
อืม ค่ะ เหมือนกรณีที่ที่โฟมหมด
ต้องมีการซ้อมแผนฉุกเฉิน
อย่างงี้ใช่ไหมคะ จนต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน
ใช่
แล้วก็ไปเอาโฟมมาจากโรงงานอื่น
ใช่ต้องต้องไปดู
ๆ อ๋อ
ครับว่าว่าว่ามันพร้อมไหมใช่ไหม
อา
แล้วก็โรงงานนี้นี่โดนบังคับว่าต้องซ้อมแผนดับไฟปีละสี่ครั้งนะ
ค่ะ
นะไม่ใช่ครั้งเดียวปีละสี่ครั้ง แต่แต่แต่สิ่งที่ตามมาคือว่าเออหน่วยราชการไม่ได้เข้าไปตรวจสอบนะครับ
อืม
แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าโดยหลักสากลเนี่ยโรงงานจะต้องทำเขาเรียก self declare คุณจะต้อง declare ตัวเองว่าทุกอย่างพร้อมไหมส่งให้หน่วยราชการนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ต้องมี third party มา
อืมค่ะ
audit อีกทีหนึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมา audit อีกทีว่าทำพร้อมไหมนะครับ
ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วมันไม่มีตรงนี้ เพียงแต่ว่าให้เขา self declare เฉยๆนะก็ก็คือว่าบอกตัวเองว่าตัวเองทุกอย่างมีความพร้อมหมด
อื ม ๆ ๆ ค่ะ
นะ
อืม
แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยทางหน่วยราชการจะต้องส่งคนมา audit ฮะนะ audit เรื่องความปลอดภัยทุกอย่างพร้อมจริงหรือไม่จริงนะครับตรงนี้มัน
มาซ้ำอีก อืม อืม
อืม
ขาดไป ผมผมมองว่าในอนาคตนี่จะต้องปรับปรุงตรงนี้ฮะนะครับ
อืม ค่ะ ๆ อย่างเรื่องของการดับเพลิงไฟไหม้ที่เกิดขึ้นใช้เวลานาน เห็นก็เริ่มมีคนออกมาพูดว่า ควรจะต้องปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้
ถูกต้องครับแปดชั่วโมงนะขนาดนี้เป็นโรงงานชั้นหนึ่งนะอยู่ในพื้นที่อุตสาหกรรมชั้นดีนะ
ค่ะ
แล้วก็มีการนิคมดูแลถ้าเป็นโรงงานเดี่ยวๆยิ่งแย่เลยเนี่ยตอนนี้แปดคำว่าแปดชั่วโมงเนี่ยแสดงว่าประสิทธิภาพไม่ได้ละ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าที่เขียนไว้คือไม่เกินสองชั่วโมงทุกอย่างต้องจบ
อืม อืม
นะนั่นนะที่ที่เคยทำรายงานไว้นะ
อ๋อ เหรอคะเออ
นะครับ ใช่ไหมแต่แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยนะโฟมไม่มีและทุกอย่างไม่พร้อมกลายมาว่าจะต้องไปให้การนิคมกับโรงงานเพื่อนบ้านเนี่ยมาช่วยกัน
อื
อืม
เยอะแยะเลยประกาศเป็นฉุกเฉินระดับสองต้องอพยพคนอะไรออกหมดแล้วสุดท้ายจังหวัดก็ต้องประกาศเป็นแผนฉุกเฉินระดับสามอพยพประชาชนออกไปอีกห้ากิโล
ม
อืม
อืม อ๋อ ซึ่งจริเอ่อ
แสดงว่าโรงงานนี้ขาดความมีความบกพร่องอะไรครับนะฮะ
อ๋อซึ่ง
อืม
ผมผมว่ามันต้องไปปฏิรูป
จริง ๆเขาเขามีตัวบทกฎหมายเขียนเอาไว้ชัดเจนว่า ต้องควบคุมเพลิงให้ได้ภายใน สอง ชั่วโมง อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ๆ
ถ้าถ้าสารรั่วเนี่ยต้องควบคุมภายในภายในครึ่งชั่วโมงในซ้ำไปสารเคมีรั่วคือเขียนไว้หมด
อืม
อืม
เลยนะ แต่แต่ผมว่ามันเกิดจากความย่อหย่อนนะนะย่อหย่อนแล้วก็ก็เสียดายเพราะว่าอยู่ในในในเครือของ
อืม
เอส ซี จี ซึ่งว่าซึ่งถือว่าเป็นโรงงานที่มีความปลอดภัยสูงนะนะและเกิดมาสองครั้งเนี่ยผมว่าต้องกลับไปทบทวนใหม่หมดครับตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ก็หลายมาตรการเลยนะคะ อาจารย์ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยพอควบคุมสามารถที่จะควบคุมเพลิงไหม้ไว้ได้ดับสนิทแล้วตามข่าวที่ออกมา
อืม
แต่ว่าสิ่งที่จะต้องตามต่ออย่างเรื่องของการตรวจเรื่องของน้ำตรวจเรื่องของสภาพอากาศ อันนี้จะต้องดำเนินการยังไงต่อคะอาจารย์
อืมค่ะ
ครับโอ้อันนี้อันนี้แน่นอนหน่วยราชการจะต้องไปตรวจสภาพแวดล้อมนะก็คือไปตรวจน้ำใต้ดินน้ำผิวดินนะนะเพราะว่าสารพวกนี้มันตกลงไปสารที่ออกมาเนี่ยก็คือต้องยอมรับมันเขาเรียกว่า วี โอ ซี นะไอระเหยสารอินทรีย์นะ
ค่ะ
ซึ่งมันมีความเป็นพิษสูงแล้วมันตกลงไปในดินในน้ำเนี่ยมันจะปนเปื้อนนะเช่นพวกเบนซีนโทลูอีนไซลีนพวกนี้แหละแล้วก็แล้วก็รวมทั้งในอากาศในบ้านคนนะที่ต่างๆนะจุดต่างๆเนี่ยตอนตอนนี้คือผมผมว่าเสียดายนิดคือวันที่เกิดไฟไหม้เนี่ยมีหน่วยราชการบางหน่วยไปตรวจบอกไม่เจอ
อืม
ไม่เจอมลพิษทุกอย่างปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งผมว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบิดเบือนแล้วฮะไม่ไม่ใช่แล้วบางหน่วยในที่ทำอย่างเงี้ยนะนะครับ
อืม
อืม
ก็ก็ตอนนี้นะคือก็แล้วก็ไปตรวจวันนี้ก็คงไม่มีแล้วแต่ว่าวันแรกเนี่ยที่ไปตรวจท้ายลมเนี่ยนะอันนี้ต้องมีแน่นอนนะไม่งั้นเนี่ยประชาชนไม่ป่วยขนาดนี้ ร้อยกว่าคนนะนะที่ที่เจ็บป่วยนะแต่รุนแรงจริงๆหกสิบเจ็ดคนครับ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ มัน มัน มันจะมี ผลกระทบอะไรระยะยาวไหมคะ อาจารย์
ครับ
สารตัวนี้มันยังมีตกค้างไหม
ครับ
คือ คือในความหมายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือคือสารตัวนี้เขาเรียกไพโรไลซินแล้วก็เอ่อเอ่อแก๊สโซลีนนะครับนะครับก็คือมันมันเป็นสารที่เพิ่มออกเทนนะนะครับเพิ่มออกเทนในในในน้ำมันนะฮะให้ให้มีออกเทนสูงขึ้นจุดไฟได้ติดขึ้นแล้วก็เป็นตัวทำละลายมันติดไฟได้ง่ายพอเกิดไฟไหม้ปั๊บเนี่ยมันก็มันก็จะระเหยออกไปนะ
อ่าฮะ ค่ะ
ก็คือมันจะทำหนึ่งก็คือทำให้เกิดการแสบตาแสบจมูกนะน้ำตาไหลตาแดงแล้วก็เสร็จแล้วก็ปวดศีรษะมึนงงสิ่งที่สำคัญคือจะไปทำลายประสาทส่วนกลางฮะไปทำลายประสาทส่วนกลางและระยะยาวเนี่ยนะเขาบอกว่าอาจจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้
อืม
นะครับเพราะมันมันเป็นจัดในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเขาเรียกหนึ่ง
อืม
บี นะ นะครับ ก็คืออาจจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวได้ในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ย
ค่ะ
จะต้องดูแลต่อไปอีกน้อย สามสี่ ปี
อืมซึ่ง
นะครับต้องให้เขามาตรวจสุขภาพทุกปีนะไม่ใช่ไปปล่อยทิ้งเลยว่าอ้าววันนี้หายแล้วจบอย่างนี้ไม่ได้
อ่า
นะครับนะครับก็อยากให้ให้ให้โรงงานต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วยครับ
แล้วแล้วแล้ว กฎหมายของเราจริงๆตอนนี้การรับผิดชอบเนี่ยค่ะได้ได้กำหนดไหมคะว่าเจ้าของโรงงานจะต้องดูแลต่อเนื่องไปหรือว่า
อืม
ไม่
หากว่า
ครับไม่มีกำหนดอะไรเลยฮะตอนนี้ฮะ
ค่ะ เนี่ยอืม
ไม่ได้กำหนดอะไรเลยก็เพียงแต่ไปพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมนะชดเชยเยียวยาแค่นั้นเองนะแต่ว่าคำว่าเยียวยาเนี่ยนะก็คือทีเดียวจบ ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แต่เรื่องสุขภาพอนามัยเราไม่ได้กำหนดเนี่ยเพราะอันนี้มันคือผลระยะยาวที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งต่อไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่มีใครรู้ไม่มีใครรับผิดชอบแล้วนะครับ
อืมอืม
แต่แต่ปัญหาที่สำคัญตอนนี้คือของคนมาบตาพุดก็คือขาดความเชื่อมั่นในนิคมมาบตาพุดนะ
ค่ะ
นะครับแล้วพื้นที่ตรงนี้ประกาศเป็นเขตควบคุมมลพิษมาสิบห้าปีนะตั้งแต่ปีห้าสองนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่มลพิษไม่ลดลงนะแล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาอีกหลายๆครั้งเลยครับ นะครับอย่างนี้ความเชื่อมั่นจะหมดไปนะครับ
โอ้
อืมอย่างนี้ต้องต้องต้อง
ครับ
ใครดีต้องมาดูตรงนี้ใครดีคะอาจารย์
เออ <laughs> ค่ะ แหมพูดไม่ออก
เนี่ยปัญหาเนี่ยแล้วแล้วประชาชนก็มาร้องเรียนแล้วนะมาร้องเรียนที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแล้วนะเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมว่าพื้นที่ตรงนี้ประกาศเป็นเขตควบคุมมลพิษมาสิบห้าปีนะครับแต่มลพิษไม่ได้ลดลง
อืม ค่ะ อืม
ยังมีสารบางตัวเกินค่ามาตรฐานเนี่ยเขาบอกว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนของเขา สิทธิของเขาที่เขาอาจจะทำให้เขาเจ็บป่วยได้เขาเลยขอให้กรรมการสิทธิมนุษยชนมาตรวจสอบก่อน
ค่ะ เอ๊ะอะค่ะ
นะครับเนี่ยเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ครับ
ค่ะอาจารย์อย่างนี้เนี่ยอย่างอย่างอย่างมาบตาพุธเองเนี่ยแล้วมันมันก็ยังมีชุมชนที่อยู่รอบๆแบบนี้อันนี้เก๋ถามเป็นความรู้เก๋เก๋ไม่แน่ใจนะคะแล้วมันมีกฎมีกติกามีเกณฑ์ยังไงไหมคะว่าว่าว่าเอ่อโรงงานพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วมันอยู่มีชุมชนมีบ้านคนด้วยมันเป็นเรื่องของอะไรไม่รู้แหละพอเกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะสร้างผลกระทบแบบนี้ให้กับประชาชน มันมีตัวตัวกฎอะไรอยู่ตรงนี้ไหมคะควบคุมอยู่ไหมคะ
ครับ คือ เขาเขาเขาก็ควบคุมนะคือเขาก็ควบคุมในในพื้นที่มาตรพุทธว่าหนึ่งก็คือจะต้องไม่เกิดเหตุการณ์นะแต่ว่าแต่ว่าพอเกิดแต่ว่าประชาชนที่เขาอยู่รอบๆเนี่ยซึ่งก็ห่างไปประมาณสามกิโลเนี่ยนั้นได้รับผลกระทบ
อ่า อืม
สามถึงห้ากิโลได้รับผลกระทบจริงๆเขาคาดการณ์ว่าเอ่อในนิคมนั้นมันไม่มีคนอยู่นะแต่ว่าแต่ว่ารอบๆนิคมนะรอบๆนิคมเนี่ยมีประชาชนอยู่เยอะ
อ่าอ่า
สิ่งสิ่งที่ตามมาก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปีละครั้งสองครั้งหลายๆครั้งเนี่ยแล้วก็มีการอพยพอะไรกันหลายครั้งนะครับผมมองว่าในอนาคตสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าการนิคมอุตสาหกรรมคุณเนี่ยจะต้องไปประเมินประเมินใหม่ประเมินพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกประเมินศักยภาพการรองรับมลพิษเนี่ยว่ามันเต็มหรือยัง
ค่ะ อ่า อ่า
นะครับเพราะว่า
อืม
ยึดประกาศเขตควบคุมมลพิษนะแต่โรงงานกลับเพิ่มขึ้นนะทุกวันนี้นะซึ่งมันเป็นสิ่งประหลาดนะนะแล้วก็พอเพิ่มขึ้นแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่น
อ่า
สิ่งที่ตามมาคือจะต้องไปทำการมอนิเตอร์นะติดตามตรวจสอบเอาเครื่องมือไปตรวจวัดนะที่บ้านชาวบ้านเขานะนะ นะประเมินกันนะตรวจวัดอย่างตลอดเวลานะครับแล้วก็ต้องตรวจสุขภาพของประชาชนทุกปีนะ
อืม
นะครับแล้วเป็นไปได้เนี่ยอาจจะต้องขยายเขาเรียก
อืม
buffer zone ออกไป
ค่ะ
อ่าอ่า
ปลูกต้นไม้สีเขียวแล้วขยาย buffer zone ออกไปต้องไปซื้อซื้อที่เพิ่มเนี่ยนะครับ
อ๋อ
นะรอบๆนะครับ
เพื่อป้องกันว่าหากเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยชาวบ้านจะได้ไม่ได้รับผลกระทบ
ซึ่งซึ่งซึ่ง เป็นการป้องกันนะ ใช่
มากเกินไป
เวลาเกิดระเบิดไฟไหม้มันก็ไม่ถึงชาวบ้านนะครับนะครับ
อืมอืมอาจารย์คะเกเกเกถามหน่อยค่ะอย่างอย่างไอตัวเจ้าแก๊สโซเอ่อโซลีนเนี่ยค่ะมันมันระเหยไปได้ภายในวันสองวันแล้วหายไปเลยไหมคะหรือว่ามันจะตกค้างมีความมีแนวโน้มในการที่จะตกค้างในในอากาศในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ คือคือมันถูกไฟไหม้ไปแล้วเนี่ยเพราะว่าที่ออกมาพอถูกไฟไหม้มันก็ระเหยไปนะระเหยไปนะแต่บางส่วนเนี่ยมันก็อาจจะตกค้างอยู่บ้างนะเขาเรียก
อืมอืม
วี โอ ซี นะแต่ว่ามันอาจจะมากหรือไม่น้อยเดี๋ยวต้องไปตรวจดูว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน
อื
นะครับ แต่แต่แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะระเหยไปหมดนะเพราะถูกไฟไหม้โดนความร้อนเนี่ยเผาไปหมดแล้วนะครับ
ม
นะครับแต่แต่แต่วันแต่แต่แต่วันที่เกิดไฟไหม้ที่ไปเห็นเราเห็นเป็นควันดำเนี่ยควันสีขาวควันดำออกมาเนี่ยอันนั้นคือสารที่อันตรายนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วก็ที่ทำให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายระบบทางเดินหายใจ
ครับใช่ครับคือครับ
อ่าอ่าอ่าโอ้
แต่เข้าใจว่าวันนี้กรมควบคุมมลพิษไปตรวจแล้วก็ไม่ไม่เจอแล้วฮะนะพวกไอระเหยพวกนี้หายไปหมดแล้วครับ นะ
อืมค่ะค่ะอ่ะ
อืม น่ากังวลใจนะคะแล้วก็คงต้องหวังว่าให้ผู้มีอำนาจ ช่วยกันวางแนวทางในการป้องกันปัญหาไม่ให้มันเกิดอีกนะคะอาจารย์จริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
ครับ
ค่ะ
นะมันเกิดเป็นประจำนะอย่างนี้นะผม
อืม
อืม
ว่าต้องต้องดูแลให้ดีขึ้นนะตรงนี้ครับ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะโอ้ช่วงนี้ที่ระยองก็ไม่รู้อะไรนักหนานะคะเกิดแบบ
ค่ะ อืมแต่สนใจเรื่องเรื่องเรื่อง
ครับ
อืม
เรื่อง buffer zone ของอาจารย์อ่าจริงๆในส่วนนี้นิคมควรจะมีในส่วนของ buffer zone กันให้ทุกนิคมแล้วถ้าทุกโรงงานที่มีความอันตรายและมี buffer zone อันนี้ก็จะยิ่งดีนะคะอาจารย์
ครับคือมันคือคือจริงๆนะคือไม่ใช่ว่าโรงงานอยู่ไปติดรั้วนะจริงๆอะรั้วจากโรงงานมันต้องเป็น buffer zone นะนะอย่าง
อืม
อืม
น้อยนะคือผมว่าก็คือคือประมาณสามเอ่อสามร้อยเมตรถึงห้าร้อยเมตรเนี่ยต้องมีฮะแต่แต่ที่เราทำกันเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้ทำตรงนี้ไม่ได้นึกถึงไว้นะครับ
อืม
แล้วก็ต้องปลูกต้นไม้ให้หนาแน่นนะและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะต้อง
อืม
ต้องทำ ซี เอส อาร์ คำว่า ซี เอสอาร์
ค่ะ
คือไปดูแลชุมชนนะอะไรอย่างเงี้ยไปถามทุกสุขดิบมีหมอเคลื่อนที่ไปตรวจทุกปีอะไรเงี้ยนะตรวจสุขภาพประชาชนทุกปีด้วยอะไรพวกนี้นะครับต้องต้องดูแลกันครับ
อืม ค่ะค่ะท้ายที่สุดก็ทำยังไงก็ได้ต้องให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นกลับมาแม้ว่าจะเป็นนิคมแล้วก็อยู่ใกล้นิคมอะเนาะอาจารย์เรื่องของสิ่ง
อืม
ครับ
แวดล้อมอะไรต่างๆก็ต้องควบคุมเรื่องของมลพิษด้วยไม่งั้นก็มีผลระยะยาวต่อสุขภาพของเขาอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
โอเค
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ วัน
อ่ะ
ครับ
นี้ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ